สนับสนุนโดยกรมธรรม์ก้าวแรกไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต ประตูหน้าต่างและบานเกล็ดอลูมิเนียมสำเร็จรูป Trust Stand Easy สวยติดตั้งง่ายใช้งานทน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Mango Garden ค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ พบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ พอลลี่ Mango จตุพรธนาวิภูสิทธิ์ค่ะ ยังคงมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิง แล้วก็รวมถึงสกู๊ปเด็ดๆ มาอัปเดตกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้ากันสักเล็กน้อยนะคะ กับกรณีของคุณชาติวุฒิบุญยรัตน์นักเขียนมือรางวัลค่ะ ที่ต้องการจะใช้กระสุนปลิดชีวิตตัวเอง แต่ว่าขณะนี้อาการสาหัสค่ะ เรื่องน่าเศร้าของวงการนักเขียนบ้านเรานะคะสำหรับกรณีที่ชาติวุฒิบุญยรัตน์นักเขียนมือรางวัลคนหนึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้พยายามก่อเหตุยิงตัวตายโดยเขาได้เขียนจดหมายขอโทษกับคนรู้จักทุกคนที่ไม่ได้ร่ำลาค่ะแล้วก็ยังขอให้บริจาคร่างกายของตนเองเนี่ยแก่โรงพยาบาลจุฬารวมทั้งห้ามทำการจัดงานศพอีกด้วยค่ะแม้ว่าขณะนี้ชาติวุฒิจะยังไม่เสียชีวิตแต่ก็ถือว่าอาการอยู่ในขั้นโคม่าและก็ถูกนำตัวเข้ารักษาอาการบาดเจ็บที่ห้อง ICU โรงพยาบาลเมโยโดยอาการล่าสุดนะคะสมองบางส่วนยังไม่ตายแพทย์จึงต้องรอการตัดสินใจจากครอบครัวว่าจะอนุญาตให้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกหรือไม่ค่ะ ส่วนทางด้านนักเขียนรุ่นพี่อย่างกอบจิตตินะคะหรือว่าคุณชาติกอบจิตติค่ะที่ชาติวุฒิเนี่ยชื่นชอบในผลงานและก็เคยใช้ชีวิตคลุกคลีที่ปากช่องด้วยบอกสั้นๆว่าไม่คาดคิดว่านักเขียนรุ่นน้องจะทำอย่างนั้นเพราะปกติเป็นคนสนุกสนานเฮฮาสาเหตุที่เกิดเนี่ยไม่ทราบแต่คิดว่ามาจากหลายปัจจัยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีคนบอกว่าเกิดมาจากความเครียดที่เขียนหนังสือไม่ได้ก็ได้ค่ะ สำหรับประวัติของชาติวุฒิบุญยรักษ์เกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2518 จบการศึกษาปริญญาโทและปริญญาตรีจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีผลงานหนังสือนะคะได้แก่ตำนานสุดท้ายไอ้มดแดงวันพิพากษานาฏกรรมเมืองหันษาวันพิพากษาไอ้มดแดงกรณีศึกษาลูกแก่ฟันผุและคาราโอเกะค่ะ โดยเขานะคะได้รับรางวัลทางวรรณกรรมหลายรางวัลอาทิรางวัลชมเชยจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติรางวัลชนะเลิศเซเว่นบุ๊กอวอร์ดและปัจจุบันเขาก็เป็นนักเขียนอิสระค่ะ ค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปกันบ้างเลยนะคะสำหรับเวทีของสาวหมวยค่ะหรือว่าเวทีการประกวด Miss Chinese International ปี 2010 นะคะที่ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะกับการประกวดในประเทศจีนค่ะงานนี้ค่ะเราจะพาไปพบกับตัวแทนสาวงามที่เป็นของคนไทยค่ะว่าเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วค่ะ
การประกวด Miss Chinese International 2010 ที่กำลังจะมีขึ้นที่เมืองเทียนสิน สาธารณรัฐประชาชนจีนใกล้จะมาถึงทุกทีแล้วค่ะ แล้วตอนนี้สาวงามวนปิง หรือปิงปิง มินตราโสจิพันธ์ รองอันดับ 3 Miss Thailand World 2009 ซึ่งจะเป็นตัวแทนสาวไทยเชื้อสายจีนไปประกวด Miss Chinese ก็ได้ฟิตร่างกายเตรียมความพร้อมทั้งด้านความงาม ความรู้ ภาษา และฝึกซ้อมการแสดงเพื่อนำไปโชว์บนเวทีประกวดก็พร้อมแล้วเช่นกันค่ะอย่างภาษาเหวินปิงก็ได้มีการเรียนภาษาจีนกลางกวางตุ้งเพิ่มเติม ส่วนการแสดงที่เตรียมไปโชว์ก็คือระบำโบราณคดีที่ชื่อศรีชยสิงห์เป็นการประดิษฐ์ท่ารำที่ถอดแบบมาจากศิลปกรรมภาพจำหลัก อันเป็นท่ารำของนางอัปสรบายนในสมัยขอม ที่ปรากฏอยู่ในปราสาทเมืองสิงห์กาญจนบุรี เห็นจากลีลาการรำที่อ่อนช้อยแบบนี้แล้ว แสดงว่าเจ้าตัวก็มั่นใจในความพร้อมของตัวเองเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
我姓丁，叫丁文斌，能代表参加这次比赛，我觉得很荣幸也很愉快。คือแปลว่าปิงชื่อติงหวนปิงค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ในครั้งนี้ได้รับเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Chinese International ค่ะ ก็ต้องบอกว่าปิงเองเป็นคนแบบว่าไม่มีพื้นฐานในการรำมาก่อนเลย ก็ค่อนข้างยากอะค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาในการฝึกเนี่ยมีน้อยมาก คือฝึกเพียงแค่ประมาณ 5-6 ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
นอกจากรอยยิ้มที่จะนำไปมัดใจกรรมการแล้วเหวินปิงยังไม่ลืมที่จะนำของที่ระลึกติดไม้ติดมือไปมอบให้กับเพื่อนๆนางงามที่มาประกวดด้วย ของที่ว่าก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทย อย่างหม้อจิ๋วแกะลายไทย เครื่องปั้นดินเผางานหัตถกรรมของชาวไทยเกาะเกร็ดเหวินปิงน่ารักแบบนี้ชาวไทยต้องช่วยกันส่งแรงใจไปเชียร์ในวันประกวดรอบตัดสินที่จะมีขึ้นวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ยังไงแล้วนะคะคนไทยทั้งหลายก็อย่าลืมส่งแรงใจไปเชียร์น้องเหวินปิงเขาด้วยนะคะ จะได้รับรางวัลจากประเทศจีนมาฝากคนไทยกันค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวจากรายการซุปเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวกันบ้างค่ะ งานนี้นะคะ ปีนี้ค่ะเขามาในรูปแบบใหม่ค่ะ ที่สำคัญมีการปรับเปลี่ยนชื่อรายการเล็กน้อยด้วย แต่รับรองว่าความเข้มข้นมีมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอน กับรายการใหม่ที่มีชื่อว่าทีนซุปเปอร์สตาร์เกิดมาเป็นดาวค่ะ
เปิดฉากอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Teen Superstar เกิดมาเป็นดาว รายการจากบริษัท Orchestra Entertainment จำกัด ซึ่งจะเป็นรายการเรียลิตี้ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทย ได้พัฒนาความสามารถ และก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินในค่ายเพลงเกาหลี Starship Entertainment
ที่เลือกเกาหลีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเทรนด์ของตลาดนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ครูแพมหรือว่าพี่แพมเองก็สนใจแล้วก็ชอบด้วย แล้วก็มีความวัยรุ่น แล้วก็การที่ร้องเพลงแนวเกาหลีได้เนี่ยจะต้องมีวินัยสูง จะต้องมีความสามารถ เพราะว่าการร้องต้องใช้ความสามารถสูง การเต้นก็ต้องเป๊ะนะคะ ก็เลยเป็น K-POP ในปีนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ รายการ Teen Superstar เนี่ยเราจะไม่ลืมความเป็นไทยแน่นอน แล้วก็จะต้องสอนให้เด็กเนี่ยมีวัฒนธรรมไทยที่ดีนะคะ มีขนบประเพณีไทยที่ถูกต้องด้วยค่ะ สำหรับน้องๆที่อยากจะประกวดในรายการ Teen Superstar นะคะ ก็จะต้องมีอายุระหว่าง 14-25 ปีชายหรือหญิงนะคะ สัญชาติไทย มีความสามารถในการร้องเพลงแล้วก็เต้นค่ะ ผู้ชนะนะคะก็จะได้เซ็นสัญญากับค่าย Starship Entertainment ซึ่งจะได้ไปเป็นศิลปินที่เกาหลีนะคะ ชาย 1 คน หญิง 1 คนค่ะ ส่วนในประเทศไทยนะคะ ถ้าน้องๆอยากจะเป็นศิลปินในเมืองไทยเนี่ย ผู้ชนะที่อยู่ในเมืองไทยก็จะได้เป็นศิลปินนะคะ ชาย 1 คน หญิง 1 คนในสังกัด Teen Superstar ค่ะ
และในการแถลงข่าวครั้งนี้ก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากสี่สาวซิสตาศิลปินชื่อดังของเกาหลีในสังกัด Starship Entertainment ที่ขึ้นมาโชว์เพลงให้ฟังกันสดๆ เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับชาวไทยไปไม่น้อยเลยเลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสี่สาวเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยหลายๆ คนที่มีใจรักในการร้องเพลง และอยากจะก้าวเข้าสู่วงการเพลงของเกาหลีค่ะ
สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจอยากจะเข้าประกวดในรายการ Teen Superstar เกิดมาเป็นดาวซีซั่น1นะคะ ก็สามารถสมัครมาได้นะคะผ่านออนไลน์นะคะที่ www.teen-superstar.com ค่ะ ถ้าน้องๆอยากจะมาสมัครด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ เราเปิดรับสมัคร 4 ภูมิภาคด้วยกันค่ะภาคแรกนะคะ เราจะไปที่ขอนแก่นก่อนค่ะ วันที่ 25 ตุลาคมที่เซ็นทรัลนะคะ ที่ที่ 2 นะคะ เราจะไปที่เชียงใหม่วันที่ 30 ตุลาคมที่เซ็นทรัลค่ะ และที่ที่ 3 นะคะ วันที่ 6 พฤศจิกายนที่ลี Garden หาดใหญ่นะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายในกรุงเทพนะคะ วันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 4 ค่ะ
สำหรับผู้สมัครนั้นก็จะต้องผ่านการคัดเลือกให้เหลือ 12 คน ซึ่งจะมีโอกาสแสดงความสามารถทั้งการร้องและการเต้นบนเวทีเป็นเวลา 9 สัปดาห์ จนกระทั่งได้ตัวแทนชาย 1 คน หญิง 1 คน ที่ทาง Starship Entertainment เลือกให้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินที่เกาหลีค่ะ และนอกจากนี้คนที่ได้รับคะแนนโหวตจากมหาชนสูงสุด 2 คน ก็จะได้ออกผลงานเพลงภายใต้โปรเจกต์ Teen Superstar ใครสนใจก็ลองสมัครกันดูนะคะ ไม่แน่คุณอาจเป็นหนึ่งใน 4 คนนี้ก็ได้ค่ะ
และอีกหนึ่งศิลปินเกาหลีนะคะที่มาเที่ยวเมืองไทยบ่อยมากๆเลยเลยค่ะลีดงเฮนะคะคราวนี้ค่ะมาให้แฟนๆชาวไทยได้กรี๊ดกันอีกแล้วว่าแต่คราวนี้เขามาทำอะไรไปชมกันค่ะ
ลีดงเฮสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์บินลัดฟ้าจากเกาหลีมาพบแฟนๆที่ลานสยามดิสคัฟเวอรี่เพื่อมาโปรโมทคอนแทคเลนส์ยี่ห้อดังที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งแพ็กเกจใหม่จะมีรูปของหนุ่มหล่อหน้าใสลีดงเฮอยู่บนกล่องผลิตภัณฑ์อีกด้วยครับ ในงานได้จัดกิจกรรมโดยมีแฟนๆเคป๊อปมารอนักร้องขวัญใจของพวกเขากันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆจนถึงช่วงเย็นลีดงเฮปรากฏตัวบนเวทีเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆเรียกว่าหายเหนื่อยจากการรอคอยเลยทีเดียวครับ
อยากน่ารักต้องใส่แม็กซิมคอนแทคเลนส์
และในวันนี้เองนะคะที่ Moon Star Studio ค่ะลีดงเฮนะคะเขาก็ได้มาจัดแฟนมีตติ้งเป็นครั้งแรกในเมืองไทย ที่สำคัญค่ะยังมีการเซอร์ไพรส์ birthday ของเขาด้วยนะคะ ส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดอยู่จะมีนำมาฝากกันให้ชมแน่นอนนะคะ แต่ว่าอดใจรอกันสักครู่เดียว อาจจะเป็นช่วงหน้าหรือว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ได้ชมกันค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรายังมีข่าวบันเทิงในบ้านเรามาอัปเดตกันต่อค่ะ